สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ตั้งใจจะมารีวิวการตรวจเช็คพลังงานกับพี่เปียนะคะ ก็ได้รับคำแนะนำดีๆจากพี่เปียค่ะว่าเออพลังงานของเราเนี่ยเป็นยังไง มีตรงไหนหรืออะอะไรในร่างกายเราเช่นพลังงานหยิง พลังงานหยางในร่างกายเนี่ยของเราอันไหนมันมากไปหรือน้อยไปหรือเปล่าหรือเรา ควรจะ ปรับแก้ไขอะไรยังไงเนาะเพื่อให้เราอ่ะมีการใช้ชีวิตที่ดีขึ้น การสมดุลพลังงานในร่างกายตัวเองเนี่ยทำให้แบบเราใช้ชีวิตกับโลกใบเนี้ยได้ง่ายขึ้นเนาะไม่ว่าเราจะออกไปเจอ คน toxic มั่งพลังงานลบมั่งอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าเราอ่ะปรับสมดุลในร่างกายของเราเองได้แล้วอะค่ะเราก็จะแบบ เฉยๆเนาะแล้วก็ปล่อยผ่านอะไรบางอย่างไปได้ง่ายขึ้น อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีบางเรื่องที่บางทีอ่ะเราไม่รู้ตัวเองเนาะว่าเฮ้ยเราเป็นแบบนี้หรออะไรเงี้ยค่ะพอแบบพี่เขาพูดมาเราก็กลับไปย้อนคิดเออว่ะ <laughs> มันเป็นนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะได้แบบวิธีการแก้ไขในบางจุดของเราอะค่ะที่แบบเออมันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะไรเงี้ยให้ดีขึ้นแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ให้คำแนะนำในบางเรื่องกับแคร์นะคะ ก็จะกลับไปค่อยๆปรับในบางเรื่องเพื่อความสมดุลในในตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใครที่สนใจที่จะอ่าลองเช็คพลังงานกับพี่เปียอันนี้แค่แนะนำค่ะเพราะว่า ค่อนข้างที่จะตรงเนาะ เออแต่ก็เรื่องอย่างนี้ก็ต้องให้ทุกคนลองเองค่ะขอบคุณค่ะ